ลมแรงมากครับ ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน โอ้ ลมแรงมาก ฟ้าร้องด้วย ต้องกลับก่อนครับ ขอตัวก่อน ไม่รู้จะให้ดูไง ให้ดู ลมแล้วก็ฝุ่น พอดีมาถ่ายรถของ อู่รุนเจริญการช่างครับ โอ้ย ข้างนอกนี่อยู่ไม่ได้เลยฝุ่นเยอะ มันเป็นทางลูกรังครับ ฝนลงเม็ดแล้ว มาถ่ายได้คลิปเดียวครับ โอ้ ดูต้นไม้ โอ้ แรงมากครับลม อันตรายครับ ฟ้าร้องด้วย เดี๋ยวผมให้ดูต้นไม้ โอ้ ฝนมาแล้ว ก็ต้องขอตัวทีมงานกลับก่อนเลยครับ ก็เอาบรรยากาศมาให้ชมครับ ก็ฝากช่อง YouTube เจมส์สายชิวด้วยนะครับ นี่แหละครับ การทำคลิปแต่ละคลิปมันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะครับ โอ้ วันนี้ก็ เป็นวันจันทร์ครับ ก็ชมบรรยากาศกันไปนะครับ ขับรถ ก็ขับช้าๆครับ แค่นี่ครับ20ประมาณนี้ครับ ไม่ได้ไปเร็วเนาะเดี๋ยวจะมาดราม่าเนาะ ไม่ได้ไปเร็วนะครับท่านผู้ชม ทางนี้ก็ไม่เคยมานะครับ ก็จะลองไปดู ทีมงานบอกว่าไปได้ เราต้องลองครับ อยู่ที่จังหวัดอยุธยาครับ แถวบางปะหันนะ มาถ่ายรถตีดินครับ โอ้ย ได้คลิปเดียว เดี๋ยวเอาไปลง เดี๋ยวไปตัดก่อนครับ เดี๋ยวลงให้ดูครับ โอ้ยอมรับว่า ทั้งลมทั้งฝนทั้งโอ้โหแล้ว ฝุ่นเยอะมากโอ้ตกแรงมากครับ มันไม่มีที่อยู่แล้วก็เลยต้องขอตัวทีมงานกลับก่อน โอ้ มีบ้านคนนะครับอยู่ข้างใน ยิ่งตกแรงขึ้นนะครับ มานี่ก็ไม่รู้นะครับว่ามันไปทางไหนได้บ้าง เราก็ มาศึกษาทางด้วยครับ โอ้ ถนนลื่นนะครับนี่ อันตรายครับ โอ้ ไปทางไหนดีครับ โอ้ อ่ะขอตัวก่อนครับถนนลื่นมาก โอ้ยตายแล้ว อ่ะ ขอตัวก่อนนะครับทุกคน อันตรายมาก